กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับผม ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในยามดึกซึ่งดึกจริงๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็เป็นพระที่ ได้จาก งานประกวดนะครับล้วนๆเลยนะครับได้จากงานประกวด จึงเดินตั้งแต่ช่วงวันศุกร์นะครับ เอฟ ซี นะครับจนมาถึงวันนี้นะครับผม นะครับ <laughs> อาจจะ ยังไงนะเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบนะฮะส่วนตัวผมก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรที่น่าตื่นเต้นหรือว่า โดดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มันของหายากจริงๆครับ เอฟ ซี นะฮะของหายากนะครับทุกวันนี้ อะไรที่แบบ โดนใจ นะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่โดนใจผมแต่อาจจะโดนใจ เอฟ ซี นะครับ บางสิ่งบางอย่าง ไม่โดนใจ เอฟ ซี อาจจะโดนใจผมนะฮะอันนี้ก็คัดมาเรียกว่า สุดชีวิตเลยนะครับผมแย่งของกันนะฮะ งานประกวดเนี่ยเข้ามาเพื่อแย่งของนะฮะหาของฟุกของหลงฉกฉวยโอกาสนะครับฉกฉวยโอกาสว่า เราจะได้ของมาขายให้ลูกค้าให้ เอฟ ซี หรือไม่นะครับผมทุกคนมีลูกค้าเมื่อเดินสู่สนาม งานประกวดนะครับผมนะฮะ ดูองค์แรกกันเลยอ่าชิ้นแรกนะครับผมเป็นอันนี้เป็นตะกรุดสายบ้านผมนะครับผมนี่ก็แท้ดูง่ายนะครับผม ตะกรุดหลวงพ่อเตียงนะครับผมเป็นศิษย์หลานของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมหลวงพ่อเตียงนะครับผมตะกรุดคู่ชีวิต หลวงพ่อเตียง วัดเขารูปช้างนะครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อเตียงเนี่ยตะกรุดหลวงพ่อเตียงเขาจะเป็นอั่วทองแดงนะครับผมทองแดงนะครับผมแล้วข้างในก็จะเป็นบางครั้งก็เป็นแผ่นทองแดงบางครั้งก็เป็นแผ่นทองเหลืองนะไอ้แผ่นข้างในเนี่ยก็จะไม่ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผม เนี่ย ก็สภาพใช้หน่อยแต่ก็แท้ดูง่ายนะอั่วทองแดงเชื่อมเงินนะครับผมเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับตัวเนี้ย ตัวแผ่นตะกรุดเลยเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผม นี่ก็ถักเชือกลายเกลียวลงรักนะครับเนี่ย นี่ก็ อีกหนึ่งความแท้ดูง่ายเลยนะครับผมนี่ก็ได้จาก งานประกวดพระเครื่องที่ตาคลีนะครับเมื่อเช้านี้เองนะครับ เอฟ ซี ก็เอามาฝากกันนะครับ ราคาก็แล้วแต่ความสวยนะครับแต่ราคาค่อนข้างห่างจากหลวงพ่อพิษเยอะนะครับสำหรับตะกรุดหลวงพ่อเตียงนะครับ ถัดมายังอยู่ที่ สายดูองค์แรกก่อนดีกว่าเลย ดูเป็นอันเนี้ย เนี่ยครับผม เห็นแล้วชอบก็ต้องติดมานะครับผมขุนแผนเคลือบนะพิมพ์ เล็กๆผอมๆนะก็ไม่เคยได้มาเหมือนกันนะส่วนใหญ่จะเป็นจะดูใหญ่ๆล่ำๆกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นขุนแผนเคลือบนะครับแล้วก็ลงรักปิดทองด้วยนะครับก็ ดูจากรักจากทองก็เก่าดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ ขออภัย เอฟ ซี ที่บางทีโทรมาไม่ค่อยติดผมไม่ค่อยรับเพราะว่า น็อกนะฮะน็อก <laughs> เมื่อคืนคือไม่ได้นอนอ่ะมันนอนกลางวันเอานะครับ เอฟ ซี เพราะว่าต้องดูแลเรื่องโต๊ะเรื่องอะไรต่างๆนะครับเนี่ย ลงรักนะรักเก่าเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผม รักเก่าที่บ้านเกิดเลยนะเนี่ย นะครับผมดูแห้งเก่าธรรมชาติดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เรียกว่าแย่งช่วงชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกันนะช่วงตีสามถึงหกโมงเช้านี่ฮอตมากนะแต่วันเนี้ยที่ตาคลีเนี่ย คนมาเยอะมาฮอตช่วง เจ็ดแปดโมงเช้านะครับผมหลั่งไหลกันมา อาจจะเนื่องจากว่า ฝนตกด้วยนะครับผม พรุ่งนี้ก็ยังมีนะครับอีกวันหนึ่งมีทั้งวางแผงแล้วก็มีการส่งประกวดพระด้วยนะครับ ก็ใครอยู่ใกล้ๆก็เอาพระมาส่งประกวดกันได้นะครับผมก็ส่งประกวดได้ทั่วประเทศนะครับถ้าไม่มีในรายการก็ ถ้าตามที่ประธานเขาบอกก็ประธานจัดงานเขาบอกก็สามารถเพิ่มรายการได้นะครับผม นโยบายเดี๋ยวนี้ก็อย่างนี้ละแทบทุกงานนะครับ เพราะว่าเพื่อรองรับนะฮะคนที่มาจากที่ไกลนะครับ เพื่อว่ามาแล้วตั้งใจเอาพระมาส่งประกวดแล้วแต่ก็ ไม่มีรายการแต่ก็จะมีโต๊ะพิเศษนะครับสามารถที่จะรองรับนะฮะ อันนี้แปะยิ้มนะครับโอ้โหแท้ดูง่ายสบายตานะครับแท้ดูง่ายสบายตาเลยครับ เอฟ ซี ครับ นี่ฮะผมก็ได้มาหลายองค์นะครับผมจะทยอยองค์ทีละองค์นะฮะ ลงบ่อยลงเยอะทีละหลายองค์ขายยากนะครับผมเพราะว่ามีข้อเปรียบเทียบนะครับมีข้อเปรียบเทียบ เอาองค์นั้นองค์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ องค์นั้นทำไมไม่สวยเลยองค์นี้ทำไมสวยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรฮะสไตล์แล้วแต่ความชอบกันนะนี่ก็ จุดจ่ายตังทั้งองค์นะฮะ นะครับผมพิมพ์นิยมแปะยิ้มนะครับผมกรุวัดขวางนะครับโลหะเขียวๆแบบนี้ก็ดูง่ายนะครับผมแท้ดูง่ายสบายตาครับ แท้ดูง่ายสบายตา นะครับ เขียวปัดเลยนะครับผม น่ารักน่าใช้นะพระดีที่ราคายังจับต้องได้นะพระดีที่ทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับตามประวัตินะฮะ หลายสิ่งหลายอย่างที่สื่อสารไปนะฮะเกี่ยวกับหลวงพ่อเงินเนี่ย ผมบอกตรงเลยว่า ก็มาจากคำบอกเล่าจากตำนานที่ว่าสืบต่อกันมานะครับผมไม่ได้เป็นคนมาแบบเฮ้ยอยู่ดีๆมาเมคขึ้นเองอะไรงั้นไม่ใช่นะคือเขาเล่นกันมาแบบนี้นานแล้วนะฮะหลายสิบปีแล้วนะครับผม หลายสิบปีแล้วนะครับผมถัดมา พิมพ์นิยมนะครับผมโอ้โหอันนี้ก็ อีกหนึ่งความแท้ดูง่ายนะครับผม มีพลายเงินด้วยนะครับ เนื้อหาแบบนี้ก็แท้ทันนะฮะเก่าถึงยุคนะครับตามสายตาตามประสบการณ์ของผมนะฮะ อันนี้นะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่พิมพ์ที่ ดูเป็นสากลนิยมมาตรฐานนะครับมันคือไม่ใช่พระหลักล้านนะครับ เอฟ ซี นะแต่เขามีความคล้ายคลึงใกล้เคียงเท่านั้นเองนะฮะถ้าตีเป็นพิมพ์นิยมก็ต้องตีเป็นพิมพ์นิยมมือรองนะครับ มีมือรองนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นะครับมีพายเงินด้วยนะมีพายเงินเนี่ยเขาจะแก่ทองระฆังนะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์นิยมมือรองนะครับ น่ารักน่าใช้มากนะน่ารักน่าใช้นะครับเป็นพระแท้ดูง่ายนะส่วนตัวผมนี่คือแท้ดูง่ายสบายตาเลยนะครับผมแต่เราก็ต้องตีลงสัก ช่างชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ จุดจ่ายตังนะครับ เอฟ ซี ครับ น่ารักน่าใช้นะครับผม เนื้อหาปึ๊กเลยนะครับ ยิ่งส่องนี่บอกตรงเลยว่าหลงรักแน่นอนนะครับองค์นี้นะครับ ถัด องค์ต่อไปนะครับก็ นี่ฮะเป็น พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะพิมพ์นี้นะครับผม บางคนอาจจะเรียกตะภาพก็ได้เนี่ยพิมพ์อย่างนี้นะครับผมนี่ฮะ เป็นไงฮะ โอ้โหนี่ เป็นแผงชาวบ้านนะเป็นผู้หญิงด้วยนะมาขายนะครับผมเนี่ยไม่ค่อยจะเจอนะครับ ซื้อกันตอนตีห้านะก็ลุ้นเหมือนกันฮะเพราะแสงสว่างยังไม่ค่อยนั่นฮะลุ้นว่าเอ๊ะ เวลาส่องนะเวลามีไฟเนี่ย เอฟ ซี จะดูดีกันไปหมดแหละนะครับพวกพระหล่อโบราณนะเราก็ลุ้นเอาเช้าว่า จะเป็นยังไงนะครับพอได้ส่องตอนเช้าเออนะโล่งใจนะครับผมเป็นอะไรที่สบายใจเลยแท้ดูง่ายสบายตานะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือตะภาพนะ เนี่ยครับดูสนิมขุมความแห้งเก่านะบอกอายุเลยนะครับเนี่ยฮะ ครับผม สนิมขุมความเก่าเนี่ย เดิมๆนะครับผมเดิมๆคือไม่ได้ใช้ช้ำอะไรมากมายเลยนะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิมพ์สวยนะฮะ หายากยากนะหากันยากนะพิมพ์นี้นะครับผม เนี่ย มี รอยอันนี้ไม่อยากจะนับเลยนะกระดองเนี่ยนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะ นะครับแล้วก็มีน่าจะฝั่งละสิบสองแล้วมีวิ่งตรงกลางด้วยนะครับผม นี่ สวยมากๆนะครับ เอฟ ซี นี่ พิมพ์เป็นเอกลักษณ์นะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมสนิมขุมนะฮะ ที่เขาเรียกว่า อะไรสนิมตากุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม เพียบเลยนะเต็มนะฮะ ดูง่ายนะแท้ดูง่ายนะครับพญาเต่าเรือนตัวนี้นะครับหรือ พญาตะภาพนะครับผม มาถึง จอบเล็กนะครับผมโอ้โหเก่าปึ๊กเลยนะครับผมอย่างนี้ก็แท้ดูง่ายแบบปฏิเสธไม่ได้นะครับอันนี้ผมตีทันยุคหลวงพ่อเงินเลยนะแต่ว่าก็เป็นยุคปลายๆนะเป็นจอบที่ อาจารย์แจ๊ะสร้างนะครับหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะก็จำจดจำพิมพ์ลักษณะของพิมพ์ไว้นะครับผม เนี่ย เขาก็เล่นกันประมาณมาแบบนี้นะครับแต่เรื่องความชัดเจนเนี่ย ถ้าดูจากประวัติจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พูดยากนะครับผมหนึ่งก็ต้องดูให้เก่าไว้ก่อนนะแล้วก็พิมพ์ทรงก็มีเอกลักษณ์นะหน้าตาก็คลับคล้ายคลับคาเหมือนกับ พิมพ์หน้านกฮูกอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นจอบเล็กนะครับอาจารย์แจ๊ะนะครับ สร้างหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับ ก็ดูโลหะดูความเก่าเนี่ย ก็สบายตาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบอะไรมากนะถ้าเราเล่นเน้นเนื้อนะฮะเล่น พูดยังไงฮะ <laughs> เน้นเนื้อนะฮะโลหะนะครับเล่นเนื้อเนี่ยคนโลหะก็จะดูว่าโอ้อย่างเงี้ยเก่านะทันยุคนะครับผม ธรรมชาตินะการตกแต่งนะหูเหรียญอะไรต่างๆนะครับ คาบเบ้านะอันนี้เหมือนกับเนี่ยคาบเบ้านะคล้ายๆลักเลยนะเนี่ยคล้ายๆลัก น่ารักเลยนะจอบอันนี้นะครับผม ถัดมาครับผม อีกหนึ่งความแท้ดูง่ายนะครับโอ้โหผิวหิ้งเก่าเก็บนี่ผมได้มา สององค์นะครับผมมีสององค์นะครับนี่ ผิวหิ้งเก่าเก็บ ดูกันได้เลยนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะฮะ ไม่ใช่สององค์ดิสามองค์นะฮะขายไปองค์แล้วนะครับแต่องค์เนี้ย องค์ที่ขายไปเมื่อคืนองค์องค์ลมลมออกลมลมคล้ายๆลมดำเนี่ย มีผิวไม่ใช่ลมดำผมน่าจะเป็นลักเป็นอะไรมากกว่านะครับ นะ อันนี้นะฮะ ผิวเดิมนะฮะ หลวงพ่อเพชรพิมพ์สี่เหลี่ยมเสมานะครับผมกรุวัดนครชุมนะครับกรุวัดนครชุมเนี่ยดูฮะ ดู ดูความเก่าความล้ำลึกคาบเบ้าผิวเดิมๆผิวหิ้งเก่าเก็บขี้ยุงเกาะเก่าเก็บนะเก็บไว้ดีมากนะครับผม เก็บไว้ดีมากดูเส้นนะ ดูความสวยคมของเส้นเสมซุ้มเสมานะครับดูฮะ จะเด้งนะเป็นเส้นแบบคมมากนะ คมมากเลยนะทั้งเป็นหล่อโบราณนะเขาก็จะมีคมมีตื้นนะแต่อันนี้ได้สวยมากนะไม่จะติดอะไรต่างๆสวยงามนะครับผม นะครับคาบเบ้านะ เนี่ยดูอย่างนี้ดีกว่าถ้าขยายมากๆก็จะ ไม่ค่อยจะน่าเท่าไหร่นะ ดูคราบเบ้านะผิวหิ้งเดิมๆเก่าเก็บจริงๆนะฮะเนี่ย แผงข้างนะบางเชฟนะ อุขึ้นอุลงนะครับอุขึ้นอุลงนะครับ เนี่ย นะครับผม พิมพ์นี้ผมได้มาสามเหรียญนะครับ เนี่ยเหมาจากคนที่เก็บไว้ แบบ เกินกว่ายี่สิบปีนะครับเกินกว่ายี่สิบปีนะครับเก็บไว้ นะครับ เดิมๆฮะน่ารักมากๆนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับผิวหิ้งเก่าเก็บจริงๆนะฮะสวยเดิมๆมากๆอย่างเงี้ยไม่ถูกนะครับ เอฟ ซี ครับต้องแพงนะแพงหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าไม่ฟิตก็ไม่ได้ของมานะครับ เอฟ ซี บางอย่างอาจจะแพงนิดนึงนะครับ ถัดมานะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่สุขนะครับผม เนื้อ เมฆสิทธิ์นะครับนี่ฮะ โอ้โหเขียวได้ใจเลยนะครับเขียวได้ใจเลยนะฮะ ครับ ดู อธิบายด้วยภาพเลยสำหรับเมฆสิทธิ์นะครับผมเนี่ย สวยวิบวิบเลยนะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ย เดิมๆนะสภาพเดิมๆมากๆเลยนะครับผม ก็แล้วแต่จะตีลงกันละครับผมสำหรับเมฆสิทธิ์นะครับ ช่วงนี้ก็ เหมามานะฮะจาก ก็ไม่เรียกว่าเหมานะฮะ <laughs> พูดเหมือนเหมาคือเหมาเนี่ยต้องต้องถูกนะแต่เนี่ยซื้อกันมาเป็นหลายชิ้นแต่ซื้อเยอะนะครับ เอฟ ซี ซื้อหลายชิ้นนะครับหลายรายการเลยนะครับ ถัดมานะครับ สมเด็จนะฮะสมเด็จเสร็จทุกรายนะฮะมาแล้วนะครับเนี่ย มีมาสององค์นะครับเพื่อไม่ให้แบบ สายตรงสมเด็จต้องเหงากันนะครับ ครับ คลิปถ้าลงดึกเกินไปผมต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาให้เป็นงั้นนะฮะแต่เนื่องจากว่าติดภารกิจ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เอฟ ซี ครับแย่จริงๆนะฮะ ก็เลยต้องมาลงกันดึกมากๆก็ไม่เป็นไรดูกันเช้าๆแล้วก็ทักกันมาได้นะครับ ก็ยินดีนะครับ เอฟ ซี ครับยินดีที่จะ ดูแลนะฮะ คุยกันนะฮะ ทักมาตลอดฮะช่วงเช้าเนี่ยตั้งแต่ พรุ่งนี้ตั้งแต่สองโมงอะไรเงี้ยสองโมงสามโมงเงี้ยทักมาได้เลยนะผมก็คงต้องตื่นเช้า หน่อยนะครับ ยังมีภารกิจเรื่อง เอ่องานประกวดนะครับดูแลเรื่อง เอ่อ อะไรอบรมนะทะบงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ ถัดมานะครับนี่ สมเด็จนะครับลงรักเลยนะแล้วเหมือนกับมีการล้างรักออกนะครับเนี่ย ครับ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับพี่น้องครับเนี่ย ก็สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เอฟ ซี นะครับ อาจจะอันไหนดูไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับผม ตามมาด้วยหลวงปู่สุขกรุวัดคลองขอมนะครับเนี่ย เลี่ยมพลาสติกเลยนะครับโอ้โหสภาพก็แบบว่า คีตกันนะคราบกรุคราบอะไรแบบฝังแน่นลึกมากเลยนะครับเนี่ย ปู่สุข วัดคลองขอมนะครับ เก่าแบบอภิมหาเก่านะดูดู เนื้อโหดมากนะโหดโหดร้ายเลยนะ โหดร้ายทารุณนะเก่าไม่คิดชีวิตนะครับผม เก่าไม่คิดชีวิตนะครับ ถัดมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีมีสารระบบหรือว่ามีไม่มีอะไรไงนะ หลวงปู่สุขเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่า ดู อะไร วัด มะขามเท่านะ เขียนอะไรเขียนอะไรไว้ไม่รู้นะครับผม ผมก็ไม่รู้ละเอียดเลยนะ คือก็เคยเจอบ่อยแต่ว่าคือเขาไม่ได้คมไม่ได้คมไม่ได้เก่าแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยพลิกดูเนี่ยหลังเนี่ยมีตะกรุดนะครับ แล้วเป็นตะกรุดทองแดงที่ว่าเก่ามากๆนะครับเป็นเหมือนตะกรุดเก่ามากๆนะ อันนี้เขามีแบบคราบไคล ความเก่ามีขี้ยุงนะ คือเคยเจอเนี่ยไม่ไม่ใช่แบบนี้นะครับที่ว่างานสนามนะ นะครับอันนี้ก็ อาจจะเป็นเกยุคต้นอะไรก็ได้นะ นะครับผม แต่เก่านะเก่ามากๆเลยนะครับผม เก่าธรรมชาติมากๆเลยนะครับผม ถัดมาเป็นพระปิดตาครับ เอฟ ซี นะฮะองค์รองสุดท้ายนะฮะ แร่บางไผ่อ่านะฮะ มีเสี้ยนด้วยนะสำหรับองค์นี้นะครับเนี่ยมีเสี้ยนด้วยนะครับ ปิดตาแร่บางไผ่องค์เล็กมีเสี้ยนได้มาสององค์นะพิมพ์จะคล้ายๆกันมี แร่ทั้งสององค์แต่องค์นี้น่าจะ ไม่ไม่ใช่เสี้ยนนะเสี้ยนนะเสี้ยนจะเยอะ กว่านะครับเนี่ย ปกติได้มาผมไม่ค่อยเห็นเสี้ยนนะเสี้ยนเยอะมากนะครับผม อาจจะเป็นงานตัวใหม่หรือเปล่านะฮะเห็นคนชอบเสี้ยนก็เลยทำแบบมีเสี้ยนมานะฮะ นะครับอาจจะเป็นงานตัวใหม่นะ อัปเดตนะฮะอ๋อชอบเซียนก็จัดเซียนมาให้นะแต่เก่านะก็ดูดูเก่านะไม่ได้เห็นตามสนามทั่วไปนะครับ วันนี้ก็ โอ้โห สู้รบกันน่าดูนะสำหรับ นักเดินทางนักแสวงหาโชคจาก สนามงานประกวดนะครับ เอฟ ซี นะฮะถ้าใครมาเคยมาเดินเนี่ยจะรู้ว่าโอ้โหนะ ต้องแย่งชิงกันจริงๆนะเวลาเห็นเขา ลุมกันแผงกันอะไรกันเนี่ยโอ้โหนะบางทีเราก็ไม่ค่อยอยากเสี่ยงนะเพราะนี้ โรคภัยไข้เจ็บก็ยังยังเยอะอยู่นะครับ เอฟ ซี ทีเจอแบบไปรุมใกล้ๆกันมากก็ต้องผละออกก่อนนะครับ สุดท้ายนะครับ เอฟ ซี พระปิดตาเนื้อตะกั่วนะอันนี้ ได้มาจากแผงของพี่ออสพุทธานุภาพนะ ออสพุทธานุภาพโอ้โหเนี่ย ให้ผมดูแบบผมว่าเป็นปิดตาที่ น่าจะมีราคาแพงเลยล่ะแล้วผมก็ดูว่าเป็น แท้ดูง่ายสบายตาด้วยด้วยแบบว่า ผมดูเนี่ยเขามีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับพระปิดตาองค์นี้นะครับ คลับคล้ายคลับคลาเหมือนจะเป็นคล้ายๆปิดตาพ่อเดิมอะไรพวกนี้ นะครับแต่ก็อาจจะเป็นที่อื่นก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ตรงใต้เนี่ยมีขี้ยุงนะ ขี้ยุงอะไรเก่าๆเนี่ยนะครับผม อันนี้เก่าแบบธรรมชาติมากๆนะบอกอายุเลยนะครับ เอฟ ซี ธรรมชาติแบบนั้น ด้านหลังนี่ไม่รู้เป็นจานหรือเปล่านะครับ มีตะกั่วมีปลอดแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ คนดูเป็นได้เปรียบผมมั่นใจว่ายังไงก็ ก็แพงอ่ะอันเนี้ยนะ มั่นใจว่ายังไงก็ต้องแพงแน่นอนเลยนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ตกควายเป็นเรื่องปกติธรรมดาของ แถบพิจิตรอยู่แล้วนะฮะ โดยเฉพาะพระลึกลับนะฮะเราก็ไม่รู้นะชอบชอบความมันนะฮะ เอฟ ซี เรียกว่า ส่องดูแล้วแบบ เออมันมีอะไรส่องล้ำลึกอันนี้เขาเรียกว่าความมันนะฮะ วันนี้อาจจะพูดแบบไม่ไม่ค่อยเฮฮาอะไรเท่าไหร่ เนื่องจากพลังน้อยนะครับ เอฟ ซี นะครับพลังน้อยนะพูดแบบ นิ่มๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยมีมุกไม่มีอะไรให้แบบเฮฮานะครับ เอฟ ซี นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับตั้งเป้าว่าจะไม่ให้เกินยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่า เอาเรียกว่าชมกันเพลินๆแก้เหงานะแต่ชมกันเพลินๆนี้ก็หมดเกือบทุกวันนะครับพระนะครับเมื่อคืนก็กี่องค์นะก็เหลืออยู่แค่สองรายการเองนะครับเหลืออยู่แค่สองรายการก็ เหลืออันเนี้ยนะครับผมยังเหลือยังอยู่นะครับผมมาถามกันเยอะนะอันเนี้ยหมากเนี่ยหมากทุยเนี่ยนะครับผมหมากทุยลงรักนะครับและอันนี้นะครับนี่ยังอยู่นะครับผม ก็อย่างนี้แท้ดูง่ายสบายตานะครับแท้ดูง่ายสบายตา ครับเนี่ย แล้วก็ อันนี้หมากทุยก็ลงรักเก่านะครับผม ก็ยัง ทักทายมาถามกันได้นะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้อง ขอกราบลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ